เรามาดูด้วยกันนะครับ หัวข้อคำเทศนาวันนี้นะครับคืออะไรครับพี่น้องมีใครได้ตามไหมครับ มีใครทราบไหมครับ 1 2 3ผู้ที่พระเจ้า ทรงพอพระทัยขอบคุณพี่จูนครับหัวข้อวันนี้คือการที่เราจะเรียนรู้การที่เราจะเป็นลูกที่พระเจ้ารักและโปรดปรานและพอใจ อาเมนนะครับ เราเรียนรู้ที่เราจะเป็นลูกที่พระเจ้ารักโปรดปรานและพระองค์พอพระทัยในชีวิตของเรา อาเมนนะครับอันไหนใครอยากเป็นลูกคนโปรดของพระเจ้าบ้างยกมือหน่อยครับ ลูกคนโปรด ลูกคนโปรดอาเมนนะครับอาเมนขอบคุณพระเจ้าไม่มีใครไม่อยากเป็นลูกคนโปรดใช่ไหมเวลาที่เรา เป็นพ่อเป็นแม่เราจะรู้ดีนะครับลูกนี่เขาคือเข้ามาออซ้อเราตลอดเวลานะครับเขาอยากให้เราเอาใจใส่เขานะครับคาร่าชอบบอกเวลาผมยุ่งๆนะแดดดี้ดูแลหนูหน่อย นะครับเขาชอบพูดแบบนี้ครับเขาเรียกร้องความสนใจเขาอยากได้รับอะไรบางอย่างจากพ่อเขา แค่มีพ่ออยู่ใกล้ๆก็ดีใจแล้วถึงจะโดนตีโดนดุบ้างแต่ก็ยังไม่อยากให้เราไปไหนอ่ะ นี่ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับบางครั้งผมก็เหมือนกันผมรู้สึกว่าทำโทษลูกนี่ ลูกเขาจะ หนีเรากลัวเราไหมพี่น้องครับถ้าเราทำด้วยความรักเขารู้ว่าเรารักเขานะครับแล้วเรามีเหตุผลแล้วเรากอดเขานะครับเขารู้ว่าพ่อรักเขา นะครับการลงวินัยมันเป็นการที่จัดระเบียบชีวิตของเขา เราทุกคนอยากเป็นลูกคนโปรดทางนั้นถูกไหมครับอันนี้คือพ่อแม่ฝ่ายโลก แล้วพ่อแม่ฝ่ายวิญญาณ นะครับแล้วคุณพ่อฝ่ายวิญญาณของเรา เราอยากเป็น ลูกที่พระเจ้าโปรดปรานไหม นี่คือคำถาม ข้อที่หนึ่งก่อนจะเป็นลูกที่พระเจ้าโปรดปรานได้คุณต้องเป็นลูกซะก่อนนะครับ พี่น้องครับพระเจ้าบอกว่าทุกคนที่นะครับเชื่อวางใจในพระองค์นะครับพระองค์ประทานสิทธิ์ให้เป็น บุตร ของพระองค์เพราะฉะนั้นผู้เชื่อทุกๆคน เป็นลูกนะครับเรามีสถานะเป็นลูกของพระเจ้า ทีนี้แต่ไม่ใช่ลูกทุกคนใช่ไหมครับที่จะประพฤติตัวดีที่พระเจ้าจะพอใจ นะครับใครมีลูกหลายคนนะครับพี่น้องคงจะเคยมีประสบการณ์ บางครั้งเนาะเราก็รู้สึกแบบ คนเนี้ยโอ้โหทำพ่อแม่ชื่นใจส่วนอีกคนนึงทำพ่อแม่หนักใจทุกวันเลยอะไรเงี้ย นะครับอาจจะมีประสบการณ์เรื่องนี้ พี่น้องครับฉันใดก็ฉันนั้นเราก็เช่นกันหลายครั้งเราลืมไป ว่าเรามีพ่อ ในฟ้าสวรรค์ อันนี้เรื่องจริงนะครับหลายครั้งเราใช้ชีวิตของเรา เดินในโลกนี้นะครับตามใจของเราและเราลืมไป ว่าเรามีพ่อในฟ้าสวรรค์ นะครับ หลายครั้งตอนที่เรา ห่างจากพระองค์ มันเหมือนความสัมพันธ์มันห่างออกเหมือนกับเราไม่ได้คุยกับพระเจ้านะครับจนหลายทีเราก็ยังสงสัยตัวเองเลยนี่ฉันยังเป็นลูกพระเจ้าอยู่ไหมนะ หลังบางทีเราก็รู้สึกแบบกระอักกระอ่วนที่ จะเข้ามาใกล้พระเจ้าอีกครั้งเพราะว่า มันห่างแล้วอะพระเจ้าลูกจะคุยอะไรกับพระองค์ลูกห่างพระองค์มาตั้งนานแล้ว นะครับแต่ขอบคุณพระเจ้าเนาะนะครับทุกครั้งที่หลงทางไปความรักของพระองค์ก็นำเรากลับคืนมาไม่ว่าพี่น้องจะห่างจากพระองค์ขนาดไหน ความรักพระองค์ไม่เคยขาดไปจากชีวิตของพี่น้องจริงๆนะ ไม่ว่าพี่น้องจะห่างจากพระองค์ไปไกลแค่ไหนพระหัตถ์ขวาของพระองค์ก็จะไปฉุดพี่น้องกลับมา พี่น้องจะหนีพระองค์ไปไกลแสนไกลพระองค์ก็จะไปตามกลับมานี่คือหัวใจของพระเจ้า นะครับตราบใดก็ตามที่พี่น้องยังรักพระองค์อยู่ยังหิวกระหายพระองค์ยัง ยอมจำนนกับพระเจ้า ยังอยากจะมีความสัมพันธ์กับพระองค์พระเจ้าจะไปตามพี่น้องกลับมา อาเมนไหมพี่น้องพระเจ้าไม่เคยทิ้งพี่น้องมีแต่เราทิ้งพระเจ้า พระเจ้าไม่เคยทิ้งเรานะครับ พี่น้องครับเมื่อพระเจ้าคิดถึงเราพี่น้องอยากให้พระเจ้า คิดยังไงกับเรา นะครับ พี่น้องอยากให้พระเจ้าคิดถึงเราแล้วยิ้มไหม แบบลูกคนนี้เป็นลูกคนโปรดของเราเราอยากเอาเขามาโชว์ เราอยากเอาเขามาอวดพี่น้องเคยเห็นภาพคุณป้าข้างบ้านไหมที่เวลารวมญาติกันทีไรก็พูดแต่เรื่องลูกตัวเอง <laughs> นะครับเนี่ยลูกฉันสอบติดหมอลูกฉันเรียนนู่นเรียนนั่นเรียนนี้นะโหลูกฉันน่ะเก่งที่สุดลูกฉันนู่นนั่นนี่นู่นจนคนอื่นเขาเบื่อจะฟังอะไรเงี้ยนะครับนะรวมญาติทีไรพูดถึงแต่เรื่องลูกตัวเองก็เขาดีใจอะครับก็เขาภาคภูมิใจว่าลูกของเขาทำได้ลูกของเขาเก่ง พระเจ้าพี่น้องอยากให้พระเจ้ามองเราแบบนั้นไหม อันไหนมีใครอยากให้พระเจ้ามองเราแบบนั้นมายกมือ อาเมน <laughs> นะครับขอบคุณพระเจ้านะครับนะตอนเรามีลูกเราก็อยากให้ลูกเราเชื่อฟังเราลูกอยากให้ลูกของเราได้ดี อยากให้ลูกของเราเติบโต ในทางพระเจ้า นะครับเราก็ไม่อยากให้ลูกของเราแบบเราต้องหนักใจเพราะ